สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามกับ channel รีวิวพระนะครับ วันนี้ผมมีพระสวยๆ วัตถุประสงค์ดีๆ มาเปิดแบ่งปัน ให้พี่ๆ ทุกท่านได้ร่วมบุญกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมมีพระขุนแผนพรายเอราวัณ หลวงพ่อหาญ ปัญญาธโร วัดป่าอาเจียง หรือที่รู้จักกันในนามสุสานช้าง อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันหลวงพ่อหาญท่านมีอายุ 69 ปีครับ ท่านเป็นศิษย์เอกผู้สืบสายพุทธาคม หลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ แห่งสุสานทุ่งมน จังหวัดสุรินทร์ พระเกจิอาจารย์ผู้เรืองเวทวิทยาคมของจังหวัดสุรินทร์ครับ หลวงพ่อหาญ ปัญญาธโร ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านได้ออกจาริกธุดงค์ไปทั่วทุกภาคของประเทศไทย และยังธุดงค์ไปยังประเทศใกล้เคียง อาทิเช่น ลาว พม่า และกัมพูชาครับ และในขณะที่ท่านออกธุดงค์อยู่ในป่าแถบประเทศกัมพูชา ท่านได้ร่ำเรียนพุทธาคมและไสยเวทต่างๆ และเรื่องรักษาโรคด้วยยาสมุนไพรจากพระธุดงค์ลึกลับในป่าอีกด้วยครับ วันนี้ผมได้มาแบ่งปันเป็นรายการลุ้นนะครับ สำหรับพระขุนแผนพรายเอราวัณนะครับ ซึ่งได้ทำพิธีพลีมวลสารโดยสองพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง 1 หลวงพ่อหาญ ปัญญาธโร 2 หลวงปู่ปัน สัมปันนธัมโม โดยมีรายละเอียดมวลสารดังนี้ครับ 1 พรายเงินนะ ก็คือช้างน้อยที่ตายพาย ตั้งแต่โบราณกาลนานมานะฮะ ถือเป็นของอาถรรพ์ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์ในตัว ทั้งทางมหาอำนาจ มหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม และยังป้องกันภูตผีปีศาจได้อีกด้วยครับ 2 น้ำมันช้างผสมโขลง เป็นน้ำเชื้อจากช้างที่กำลังตกมัน หลังจากที่ได้ผสมพันธุ์แล้ว จัดว่าเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ชั้นครูของดีที่หายาก มากด้วยพุทธคุณ เป็นมหาเสน่ห์ มหารัก มหาหลง ดลจิตดลใจให้รักใคร่ลุ่มหลง หรือจะใช้เจรจาค้าขายก็ได้ผลดีนักแล 3 สีผึ้งช้างผสมโขลง คือสุดยอดเมตตามหาเสน่ห์ มีเสน่ห์ต้องตาต้องใจต่อเพศตรงข้าม 4 ว่านสาวหลง ตามความเชื่อโบราณพบว่า ว่านสาวหลงเป็นว่านที่ทรงคุณค่าทางเมตตามหานิยมสูง ใช้ปลูกในบ้านเรือน เพื่อเป็นเสน่ห์และสิริมงคลแก่สถานที่ เหมาะสำหรับร้านค้า เพื่อเป็นเครื่องช่วยเรียกลูกค้า ชายหนุ่มชาวบ้านในสมัยก่อน เวลาจะออกไปเกี้ยวพาราสีสาว มักจะขุดเอาเหง้าว่านสาวหลงติดตัวไปด้วย ฝ่ายหญิงเมื่อพบเจอกับชายหนุ่มก็จะหลงงงงวย หลงรักสุดจะหักห้ามใจ 5 ว่านเถาหลง หรือเครือเขาหลง คือไม้ชนิดหนึ่งที่ขึ้นอยู่ในป่าลึก มีเทวดาอารักษ์ ผู้มีวิชาอาคมถึงจะตัดเอามาได้ ชื่อเถาวัลย์หลง เพราะไม้ชนิดนี้หากมีมนุษย์หรือสัตว์เผลอข้ามก็จะหลงป่าหาทางออกไม่ได้ แม้แต่นกที่บินผ่านก็จะหลงอยู่ในต้นไม้แถวนั้น หาทางออกไม่ได้จนตกมาตายในที่สุด เถาวัลย์หลงนี้ จะขดม้วนตัวเองตามธรรมชาติ ม้วนเป็นบ่วงที่เรียกกันว่าบ่วงนาคบาศ เป็นของอาถรรพ์ทางธรรมชาติ ของทนสิทธิ์ที่หาไม่ได้ง่ายนัก เพราะจะมีอยู่ในป่าลึก บางท่านก็เคยกล่าวไว้ว่า เครือเถาหลงนี้จะมีอยู่บริเวณหน้าทางเข้าของเมืองลับแลเท่านั้น เพื่อป้องกันผู้ที่เจตนาไม่ดี ให้หลงทางไปทางอื่น ไม่ให้เข้ามายังเมืองของตน มีพุทธคุณทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม หญิงชอบชายชม หญิงรักชายหลง 6 ว่านเสน่ห์จันทร์ เป็นว่านเสน่ห์เมตตามหานิยม ปลูกไว้เพื่ออำนวยโชคลาภ และทำให้ผู้เป็นเจ้าของมีเสน่ห์ 7 กาฝากทั้ง 7 ชนิด เด่นทางด้านค้าขายดีทวีคูณ เมตตามหาเสน่ห์ มหานิยม ตามตำราโบราณกล่าวเอาไว้ว่า 1 กาฝากรัก สรรพคุณเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ค้าขายดี 2 กาฝากขนุน สรรพคุณทางด้านค้าขายดีมาก บูชาหน้าร้านขายดีมีคนอุดหนุนมากมาย 3 กาฝากคูณ สรรพคุณทางด้านค้าขายร่ำรวย เป็นมหานิยมค้าขายทวีคูณดังชื่อ ใครบูชาหน้าร้านจะร่ำรวย มีแต่คนนิยมชมชอบติดอกติดใจ 4 กาฝากหลงตายพราย สรรพคุณด้านเมตตามหาเสน่ห์มีคนรักคนชอบ มีพุทธคุณในตัว โบราณเชื่อว่ากาฝากที่เกาะไม้มงคลมีอิทธิคุณทางด้านค้าขายร่ำรวย เป็นมหานิยม ใครบูชาหน้าร้านขายของมีแต่คนนิยมชมชอบ 5 กาฝากทับทิม สรรพคุณทางด้านโชคลาภค้าขายดี 6 กาฝากมะรุม สรรพคุณเรียกลูกค้า ค้าขายดีมีเงินทอง มีทางด้านเจริญมงคลรุ่งเรือง ทำอะไรก็สำเร็จสมปรารถนา มีเมตตามหาเสน่ห์ค้าขายดีมีคนมารุมล้อมดังชื่อ 7 กาฝากมะยม สรรพคุณทางด้านค้าขายเมตตามหานิยม มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ช่วยเหลือ มีไว้ในบ้านเรือน หรือร้านค้าจะมีแต่คนนิยมชมชอบ ต้องบอกว่ามวลสารทุกชนิดนั้น เป็นของจริงมีที่มาที่ไป ทางคณะผู้จัดสร้างได้บุกป่าฝ่าดงขึ้นเขา ไปตามเก็บเอาว่านสดๆ จากยอดเขา เพื่อมาทำเป็นมวลสารพระขุนแผนพรายเอราวัณรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวผมมีภาพบรรยากาศนะ ในขณะที่ทางทีมคณะผู้จัดสร้างนะ เขาได้เดินทางขึ้นเขานะ เพื่อแสวงหาว่านอาถรรพ์ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เอามาให้รับชมกันครับ
สูงขึ้น ถึงได้ชื่อว่า ขึ้นเขาลงห้วยของจริง อ่ะ ประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูทางว่ามันชันแค่ไหน นู่นเลยครับผม อ่ะ ขุนแผนนะ ผู้สร้างขุนแผนพรายเอราวัณ นี้ห้วยที่อยู่ในเขานะครับ นะ เราได้จุดธูปจุดเทียนนะครับ บอกเจ้าป่าเจ้าเขาเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะไปหาว่านศักดิ์สิทธิ์นะครับ มาเป็นมวลสารนะครับ ตอนนี้นะครับ เข้ามาห้วยนะครับช่วงที่สองนะครับ เพื่อที่จะไปหาว่าน นะครับ อันนี้ทีมงานผู้สร้างนะครับ อยากเห็นว่านจริง ๆ เป็นยังไงนะครับนะได้ทุ่มเทขับรถดันด้นมา1,000 กิโล นะครับ จากปราจีน โผล่มาถึงนี่นะครับ เทือกเขานะครับ
เฮ้ยคุณได้หรอ
นี่นะครับ ต้นนี้นะครับ
นี่ต้นใหญ่เนี่ย
นี่นะ ใบนี้นะครับ นี่คือ เสน่ห์จันปานะครับ ใบจะเป็นแบบนี้นะครับ
นี่ต้นเดียวเท่าไหร่
เดี๋ยวให้พี่หมอแคนขุดนี่ขุดเอาต้นนี้พี่
คนลึกวะ
ขุดเอาหัวด้วยนะนี่นะต้นนี้นะ นี่ ดูขุดเองเลย เด็ดใบดมดูนะครับ มันจะมีกลิ่นหอม นะพี่หมอแคนขุด ว่านชนิดนี้นะครับ จะเด่นไปทางเมตตามหานิยมเป็นเลิศนะครับ เอาแล้ว ฮึบ ต้นนี้ถือว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์ถือว่าต้นที่ใบใหญ่นะครับ
เอาว่าอยู่ตรงนี้
นะครับ อันนี้แค่ตีนเขานะครับ เดี๋ยวมันจะมีว่าน เสน่ห์จันทร์อย่างนี้อยู่ข้างบนนู่นกันแต่ต้องปีนขึ้นไป นี่คือผู้สร้าง
ตับขาดเลยไหม
ดึงออกมาพี่ดึงเป็นหัวออกมานะครับ นี่คือผู้สร้างพี่หมอแคนนะครับ เอาเสน่ห์จันปา นะครับ เพื่อไปทำเป็นมวลสารเนี่ยดูครับให้แกหันมาดู ดูลำต้นที่ อันนี้ต้นนี้ถือว่าต้นใหญ่นะเดี๋ยวให้เทียบกับพี่หมอแคนดู นี่นะครับ ดูใบ ลองดมหัวดิพี่หอมไหม
เดี๋ยวล้างก่อนได้กินแต่ขี้ดิน
ฮะ <laughs> นะครับ นี่ถือว่าเป็นต้นใหญ่ นี่ต้นแรกนะเดี๋ยวต้องปีนขึ้นไป เอาอีกเพิ่มเติมเพราะว่ามันไม่พอนะเด็ดใบดมดูด้วยก็ได้นะครับนะ หักหัวดูเลยก็ได้มันจะได้กลิ่นเองหักเลยพี่หักเครื่องนึง หักหัวดูนะครับ ไง
เจอแล้วนะครับว่าน
อันนี้เสน่ห์จันตานะเดี๋ยวให้พี่หมอแคนหักหัวกลางหัวดูแล้วให้แกดมดูนะ เป็นไง
เหมือน
หอมไหม
หอม
นี่เขาเรียกว่าเสน่ห์จันหอมปลานะครับ สุดยอดนี่หัวนะครับถ้าหัวใหญ่ขนาดนี้มันต้องอย่างน้อย 4-5 ปีนะครับถึงจะได้หัวขนาดนี้นะอ่ะเดี๋ยวไว้ประมาณนี้ครับผมผู้สร้าง พี่หมอแคน ขึ้นเขาไปเอาว่านเองนะครับนู่นนะครับ
ดูจากท่าขึ้นแล้ว
นะไปขึ้นไป
รีบอ่ะ
ขึ้นไปครับผม
ต้นเดียวขลนครับ
รู้นี่เอารองเท้าสตั๊ดมาเลย
อ่ะขึ้นไปครับ นู่นข้างต้นกล้วยเนี่ยขึ้นไปอีก
หอยมีคนไม่เหยียบเลยเนี่ย
ขึ้นไป นู่นครับมันจะชันหน่อยนิดนึงเดี๋ยวพี่หมอแคนบอกเดี๋ยวพี่ลุยเอง นู่นครับต้นว่านอยู่ตรงนู้นเห็นไหมครับนี่ อยู่ตรงกลางนะเดินตรงมาเลย เอาตีนข้ามต้นกล้วยไปเด้อ ไหลลงมาเลย
ขวามือ
แม่น นั่นแหละต่อหน้าพี่เอกแหละต้นมัน เอาแล้วเกิดอาการลื่น ไปแล้วไปแล้ว จะได้ไลฟ์สดไม่ได้นะครับถ้าไลฟ์สดได้ผมบอกเลยขึ้นไป นะครับจะถึงต้นแล้วนะครับนะด้านหน้าแหละ เห็นไหมครับต้น ใบกลมๆเรียวๆนี่ดูครับนี่คือว่านอยู่นี่ นะครับ ใบ นี่นะครับ ใบจะคล้ายต้นหมากนะครับแต่เป็นใบเล็กนะครับหัวเนี่ยจะเป็นรูปหัวใจนะครับนี่ แบบนี้ อันนี้ต้นเล็กนะครับเดี๋ยวจะมีถ้าเจอต้นใหญ่คือหน้าผานี้ทั้งหน้าเป็นของว่านโยนีนะครับ โยนีทั้งหมดนะครับนี่นะครับดูใบครับ โอ้สวยนะครับ บรรยากาศแจ่มนะครับดูครับสุดยอดนี่ ว่านที่เรามาตามหาไปใส่ขุนแผนนะครับ นี่คือว่านจุงนางนะครับเดี๋ยวให้พี่ขุดนะครับจะให้ดูลักษณะหัวก่อน ว่านจุงนางเนี่ยนะครับหัวมันจะเป็นปล้องลายเหมือนเสือแบบนี้นะครับแล้วหัวต้องติดกันมันจะไม่เหมือนว่านอึ่งนะครับ ถ้าเป็นว่านไอ้ว่านอึ่งว่านไอ้นี่เนี่ยมันจะหัวแยกกันนะครับใบจะเป็นลักษณะเรียวแบบนี้มีความหนาเดี๋ยวให้พี่เอกขุดให้ดูนะครับนี่คือผู้สร้างขุนแผนพรายเอราวัณนะครับ หัวมันจะติดกันหมดเลยนะครับมันจะติดกัน เป็นแง่งเลยนะครับไม่ใช่เป็นแง่งนะเขาติดกันเป็นพวงนะครับนี่คือนะครับว่านจุงนาง
มีโคตรเยอะ
นี่นะครับ หัวมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นลายเหมือนเสือแบบนี้แล้วต้องติดกันแบบนี้ครับนี่ นี่ลักษณะนะครับ อันนี้นะครับเจอต้นแรกอยู่ กลางเขานะครับจริงๆมันจะมีดงอยู่ที่ปลายเขาอีกทีหนึ่งนะครับนี่ให้ชมกันก่อนนะครับนี่ตามตำรานะครับนี่เขาเรียกว่าว่าน จุงนางนะครับนี่คือว่านน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชม
นึกว่าจะไม่เจอแล้ว
นี่หายากมากนะครับนี่คือว่านน้ำ ใบนะครับถ้าเด็ดออกมาเนี่ยจะมีความหอมนะครับ ตรงต้นมันเนี่ยจะเป็นลายนะครับเหมือนม้าเลยนะครับเป็นว่านน้ำ หอมมาก
ลองดมครับ
นะครับอ่ะลองดมดูพี่
ทีนี้
ลองดู
ทุกวันจะกินอย่างนี้แหละหอม
หอมไหม
หอมครับ
หอมไหมพี่แล้วให้พี่เอกดมดู นะนี่คือ อันนี้คือว่านน้ำนะครับผม โอเค นะครับเดี๋ยวผม นะครับนะเดี๋ยวผมจะขุดเอาไปด้วยนะครับมันจะเกี่ยวกับเสน่ห์นะครับ หากว่านน้ำเนี่ยนะครับหากได้ทำมะเครื่องนะครับ เชื่อว่า ลุยน้ำเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยเจออุบัติเหตุนะครับทางน้ำเลยนะครับ เป็นเสน่ห์นะครับเป็นเสน่ห์ด้วยเป็นแคล้วคลาดด้วยนะครับ ไปดูกันว่านชนิดแรกก่อนนะครับ ชนิดแรกเนี่ยเขาเรียกกันว่าว่านค้างคาวดำนะครับว่านค้างคาวดำเนี่ยนะครับเห็นไหมครับปีกเนี่ยมันจะมีปีกเหมือนค้างคาวครับมีหนวดออกงี้นะครับเรียกว่าว่านค้างคาวดำ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมเจอวันนี้คือเสน่ห์จันทร์นะครับอันนี้คือเสน่ห์จันทร์ป่านะครับเสน่ห์จันทร์หอมป่านะครับนู่นครับ จันทร์อังนะครับนี่ อยู่ติดกันเลย นี่เป็นเหง้านะครับ อ่ะ ก็ไว้ประมาณนี้ครับผม ให้ชมกัน ทีนี้จะให้ดูว่านนะครับที่หามานะครับ ตำราของขุนแผนเนี่ยนะครับ พระอาจารย์บอกผมว่าให้ไปหาว่านโยนีนะครับ หรือว่าว่านดอกทองโยนีเนี่ยมาเป็นมวลสารนะครับ เพื่อทำขุนแผนรุ่นนี้นะครับ ไหนๆเขาให้ความไว้วางใจให้โยมตีเป็นผู้สร้างเป็นผู้ปั๊มและทำปั๊มให้เขาเนี่ยนะครับ ให้มันใช้ได้จริงๆนะครับ ใช้ได้ให้มันดีจริงดีนอกดีในนะครับ พุทธคุณนะครับของว่านโยนีเนี่ยพี่สามารถนะครับ search ดูใน Google ได้เลยนะครับ จะเป็นว่านในตระกูลดอกทองนะครับ เป็นว่านในตระกูล ขอบคุณครับ เป็นว่านในตระกูลดอกทอง แล้วนะครับเป็นหนึ่งในมวลสารว่านที่อยู่ในตำราของขุนแผนเลยนะครับ ซึ่งตรงในตำราองค์จริงสวยมากนะครับ ผมถึงกล้าการัน คือผมถึงกล้าค้ำราคานี้ให้ได้นะครับ 300 พี่ไม่ต้องไปขายที่อื่นนะครับ ทักมาผมได้เลยนะครับ เปลี่ยนพระเป็นเงินสดได้ทันทีนะครับ หนึ่งนะครับที่ได้มาคือว่านโยนี อันนี้คือดอกสีทอง ลักษณะหัวเนี่ยจะเป็นรูปเหมือนหัวใจนะครับ เป็นรูปเหมือนหัวใจแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะ รูปเหมือนหัวใจนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ ใบจะคล้ายๆใบต้นหมากนะครับ แต่จะเป็นใบเรียวนะครับ จะเป็นใบเรียว เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับพุทธคุณด้วยนะครับ ว่านโยนีนี้นะครับ อยู่ในตระกูลว่านดอกทองนะครับ จะเกี่ยวกับเสน่ห์เมตตาเป็นหลักนะครับ นี่คือหนึ่งชนิด และครบตามตำราที่พระอาจารย์แคร์ได้บอกผมแล้วนะครับ ซึ่งขุนแผนรุ่นนี้ได้จัดสร้างในหลวงพ่อหาญหมู่บ้านช้างไทยนะครับ อันนี้เพิ่งเอามาสดๆเลยนะครับ เมื่อวันที่ 19 เมื่อวานนะครับ วันนี้มาแยกนะครับ ชนิดที่สองที่ได้มาเพิ่ม นี่เขาเรียกว่านะครับ ว่านนะครับ เครือเถาหลงนะครับ เครือเถาหลง เครือเถาหลงนะครับ นะ นี่เป็นอีกมวลสารหนึ่ง อันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ ซึ่งออกดอกแล้วตรงตามตำรานะครับ เครือเขาหลงนี้เชื่อกันว่านะครับ แม้แต่สัตว์ในป่านะครับ ที่ได้ย่างกายข้ามไป หลงงงงวยเป็นนะจังงังนะครับ เป็นนะจังงัง ซึ่งจะอยู่ในมวลสารของขุนแผนรุ่นนี้ด้วยนะครับ นะครับ ดูครับ ดู นี่คือเนื้อสดๆนะนะครับ เสน่ห์ของเนื้อผงว่านนะครับ จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งจะมีความอ่อนช้อยนะครับ มีความนุ่มนวลของเนื้อหานะครับ ถ้าใครได้มีโอกาสได้ส่องจะเข้าใจนะครับ อันนี้คือชนิดที่สองนะครับ ทีนี้นะครับ ว่านโยนีที่หามาอีก นี่คือว่านโยนีดอกสีขาว ซึ่งหายากมากนะครับ เน็ตผมอาจจะนะครับไม่แรงนะครับ อาจจะตะกุกตะกักต้องขออภัยนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นว่านโยนีนะครับ ดอกขาวจะมีต้นเล็กนะครับ แล้วหายากนะครับ ในตระกูลโยนีเนี่ยนะครับ ดอกทองโยนีเนี่ยนะครับ สีเหลืองเนี่ยพอหาได้นะครับ แต่สีขาวเนี่ยถือว่าหายาก สีขาวนี้หามาได้จากภูเขานะครับ ที่ประเทศลาวนะครับ นะ ที่ประเทศลาว ทีนี้นะครับ พุทธคุณนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ บอกว่าเสน่ห์จ๋าจริงๆนะครับ โชคลาภเป็นหลัก อีกชนิดหนึ่งนี่คือว่านนะครับ ไก่กุ๊กนะครับ ตัวเล็กนะครับ ไก่กุ๊กเล็กนะครับ ไก่กุ๊กเล็กจะมีกลิ่นหอมเย็นนะครับ ใบเล็กเรียวยาวเรียวยาวนะครับ หัวเนี่ยจะมีกลิ่นหอมเย็นนะครับ พุทธว่านไก่กุ๊กเนี่ยนะครับ ในอดีตนะครับ ในอดีตแต่สมัยแต่ก่อนนะครับ ก็คือ สมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยท่านได้นำว่านไก่กุ๊กเนี่ยนะครับ ไปบดนะไปตากบดนะครับเป็นมวลสารในสมเด็จนะครับนะในสมเด็จวัดระฆัง ก็จะมีทั้งว่านไก่กุ๊กเล็ก แล้วก็นี่คือว่านไก่กุ๊กใหญ่นะครับ ว่านไก่กุ๊กใหญ่นะครับ ใบนะครับจะเรียวยาวหัวนะครับ เหมือนเปาะคล้ายเปาะหรือว่ากระแจะจันนะครับนะหรือว่ากระแจะจัน กระแจะจันหอมนะครับ เสน่ห์หรือว่าว่านเสน่ห์จันหอมหัวจะติดเรียงกันเหมือนกันนะครับ แต่ลักษณะใบจะเรียวยาว ลักษณะใบจะเรียวยาว จัดว่าเป็นว่านอยู่ในตำราโบราณนะครับ คือว่านไก่กุ๊กแม้แต่สมเด็จพระอาจารย์โต ปรมาจารย์นะครับ หรือว่าคณาจารย์เก่าเนี่ย ท่านก็ได้นำเอาว่านไก่กุ๊กเนี่ย มาจัดสร้างในพระผงว่านนะครับ ก็อยู่ในสมเด็จเหมือนกัน ถ้าใครได้ศึกษาเรื่องสมเด็จพระอาจารย์โตจะ ได้ยินเกี่ยวกับว่านไก่กุ๊กนะครับ ซึ่ง พระสมเด็จพระอาจารย์โตใส่ทั้งว่านไก่กุ๊กแล้วก็ไม้ไก่กุ๊กนะครับนะอันนี้ประเภทที่1 2 3 4 5แล้วนะครับ5ชนิดแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ก็จะมีว่านอีกชนิดหนึ่งนะครับว่านอีกชนิดหนึ่ง ที่ได้มาเพิ่มนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าว่านกวักนะครับ เป็นว่านกวักนะครับ กวักเงินกวักทองนะครับ ใต้ใบแดงบนใบกลางแดงนะครับ นี่ชนิดที่6แล้วนะครับ ที่หามาเพิ่มนะครับ เป็นชนิดที่6อันนี้จะเกี่ยวกับการดูดเงินดูดทองกวักเงินกวักทองเข้าร้าน เข้าบ้านนะครับปลูกไว้ดีนะครับ ได้มาบดเป็นมวลสารก็จะนะครับทวีคูณหากได้ครูบาอาจารย์นะครับอธิษฐานจิตปลุกเสกอีก ก็จะมีความ ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นนะครับ นี่6แล้วนะครับ ว่านชนิดที่7นะครับ ที่เราได้หามานะครับเขาเรียกว่านะครับ ว่านมหาอุดมสามสี ว่านมหาอุดมสามสีนี้นะครับ จะ มีพุทธคุณนะครับ เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่ขาดแคลนนะครับ จะมีความอุดมสมบูรณ์ตลอดนะครับนี่ครับ ซึ่งได้มาทั้งดอกก็ถือว่าตรงตามตำราที่สุดแล้วนะครับ หากเนื้อว่านนะครับ ได้มาทั้งดอกทั้งต้นทั้งใบเนี่ยถือว่าครบองค์ประกอบของว่านแล้วนะครับนะ ได้ดอกด้วยได้ต้นได้รากได้หัวได้ใบนะครับ นี่ก็คือตรงตามตำราธาตุ <coughs> กายสิทธิ์หมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ซึ่ง บรรยากาศถือว่า ดูแบบไม่น้อยนะครับ ที่หามาเพิ่ม ซึ่ง รุ่นนี้ ที่สุดแล้วนะครับ <coughs> ที่สุดแล้วจริงๆ ครับ
วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับ เพื่อนำรายได้นะครับ ร่วมก่อสร้างและบูรณปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุต่างๆ ภายในวัดป่าอาเจียงครับ จำนวนการจัดสร้างนะรุ่นนี้สร้างน้อยนะครับ เพียง 2,958 องค์เท่านั้นนะครับ การันตีในลังนะครับ เขาการันตีตะกรุดทองคำแท้ในลัง 3 องค์ การันตีตะกรุดเงินในลัง 14 องค์ และการันตีตะกรุดสามกษัตริย์ในลังถึง 8 องค์นะครับ ร่วมบุญเช่าบูชานะครับ เพียงลุ้นละ 300 บาท รับ 1 ลุ้นมีค่าส่ง 50 บาท รับ 2 ลุ้นมีค่าส่ง 50 บาท รับ 3 ลุ้น 900 บาท พร้อมโอนเงินผมจะส่งให้ฟรีนะครับ ท่านไหนไม่สะดวกโอนเงินผมก็มีบริการเก็บเงินปลายทางไว้บริการทุกท่านนะครับ เก็บเงินปลายทางก็จะมีค่าส่ง 70 บาทนะครับนะ สำหรับรุ่นนี้นะครับ จะมีพิธีพุทธาภิเษกนะ จะถูกจัดขึ้นนะครับ ในวันเสาร์ที่ 8 ตุลาคมนี้นะครับ อีกประมาณ 3 วันนะครับ โดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ สี่รูป นั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ 1 หลวงพ่อหาญ ปัญญาธโร วัดป่าอาเจียง จังหวัดสุรินทร์ 2 หลวงปู่ปัน สัมปันนธัมโม พุทธสถานเทพนิมิตสมปรารถนา จังหวัดมหาสารคาม 3 พระอาจารย์วีรพล มหากัสสโก วัดตลิ่งชัน จังหวัดสระบุรี 4 พระอาจารย์แค เมตตจิตโต วัดสวนขันธรรมานุสรณ์ จังหวัดสระบุรีครับ สำหรับคุณสุภาพบุรุษผู้ใจดี และคุณสุภาพสตรีผู้ใจกุศลนะครับ ท่านไหนอยากจะร่วมบุญใหญ่กับหลวงพ่อหาญ ปัญญาธโร ผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอนะครับ ก็จะมีเบอร์โทร 095 325 7778 นะครับ หรือท่านจะเพิ่มเพื่อนผ่าน ID Line ก็ได้นะครับ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอนี้ เพื่อเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอกุศลผลบุญจงนำพา ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อายุมั่นขวัญยืน มีโชคก้อนใหญ่ มีลาภก้อนโต ถูกหวยรวยเบอร์ เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน กันทุกคนทุกท่านครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ